สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการสรุปหนังสือ Breaking the Habit of Being Yourself หนังสือเล่มนี้ยังไม่มีการแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ผมสรุปมาให้โดยใช้ชื่อภาษาไทยว่า ทลายนิสัยเก่าเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่ ผลงานของดร.โจ ดิสเพนซ่า สำหรับ อี พี ที่ เจ็ด นี้ยังอยู่ในส่วนของบทที่ สาม นะครับ เราไปว่ากันถึงการเข้าถึงจิตใต้สำนึกเพื่อเปลี่ยนแปลงมัน จิตใต้สำนึกจะทำงานตามที่ได้ถูกโปรแกรมเอาไว้ ไม่ได้ต่างไปจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์เลย การที่คุณพยายามใช้จิตสำนึกเพื่อเข้าควบคุมการทำงาน ก็เหมือนการตะโกนใส่คอมพิวเตอร์ที่กำลังทำงานผิดพลาดว่า เฮ้ พอสักที หยุดได้แล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือ คอมพิวเตอร์ก็จะยังคงทำงานของมันต่อไปแบบเดิม โดยที่คุณเองไม่ได้มีอำนาจควบคุมแต่อย่างใด การที่จะทำให้มันหยุดและเปลี่ยนแปลงการทำงานได้มีเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือ คุณต้องเข้าถึงระบบปฏิบัติการ หรือ Operating System ของมันนั่นเอง แต่การจะทำเช่นนั้นได้ คุณจำต้องหยุดความคิดเก่าๆ หรือรูปแบบความคิดเดิมๆให้ได้เสียก่อน จากนั้นจึงค่อยสร้างรูปแบบความคิดใหม่ ความรู้สึกใหม่ ในสิ่งที่คุณต้องการแทน นั่นก็คือการสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่นั่นเอง สำหรับหัวข้อต่อไปเป็นเรื่อง มีความผิดจนกว่าจะพิสูจน์ว่าบริสุทธิ์ ต่อไปเราจะลองมาดูสถานการณ์ในชีวิตจริงเพื่อแสดงให้เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราตัดสินใจที่จะทลายสภาวะของอารมณ์ที่เราจดจำได้และเปลี่ยนแปลงจิตไป ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นอารมณ์ของการรู้สึกผิด ซึ่งคุณสามารถนำความรู้สึก เช่น ความโกรธ ความกลัว และอื่นๆมาทดแทนก็ได้เลยนะครับ ผมคิดว่าเราทุกคนจะเห็นภาพ และสามารถเชื่อมโยงสภาวะที่เกี่ยวกับระบบสมองและร่างกาย เพื่อการพยายามเข้าควบคุม และสงวนรักษาสภาวะเชิงลบเอาไว้ กับเรื่องราวของตัวเองได้อย่างไม่ยาก ก่อนอื่นมาลองจินตนาการว่า คุณรู้สึกผิดบ่อยครั้งแค่ไหนในความสัมพันธ์ของคุณ หากมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้น เช่น การสื่อสารที่ผิดพลาด ความโกรธที่เกิดขึ้นมาแบบผิดที่ผิดทาง หากคุณมักลงเอยด้วยการกลับมากล่าวโทษตัวเอง และรู้สึกแย่กับตัวเอง คุณมักจะพูดหรือคิดว่าทั้งหมดล้วนเป็นความผิดของตัวเอง และต้องเอ่ยปากขอโทษออกไปอย่างสม่ำเสมอ หากทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สัก ยี่สิบ ปี คุณจะเกิดความรู้สึกผิด และคิดถึงความผิดได้อย่างเป็นอัตโนมัติ และจะสร้างสภาพแวดล้อม เพื่อให้ตัวเองบังเกิดความรู้สึกผิดได้อย่างต่อเนื่อง ความคิดและความรู้สึกของคุณก็จะสร้างสภาวะของการเป็น หรือ state of being และสภาพแวดล้อมที่สอดคล้องกันขึ้นมา ทุกเมื่อที่คุณรู้สึกผิด คุณก็จะส่งสัญญาณร่างกายให้ผลิตสารเคมีในแบบเฉพาะ จนเกิดเป็นความรู้สึกผิด เมื่อทำไปบ่อยๆเข้าและอย่างต่อเนื่อง เมื่อนานวันเท่ากับตัวของคุณกำลังแหวกว่ายในท้องทะเลแห่งสารเคมีที่รู้สึกผิด ตัวรับสัญญาณหรือ receptor ของเซลล์ก็จะปรับตัวเองจนรู้สึกว่าการรู้สึกผิดคือความเป็นปกติ ที่สุดเจ้าความปกตินี้ก็จะกลายเป็นความคุ้นชิน ทำให้ร่างกายเกิดความรู้สึกว่าตัวมันชื่นชอบสภาวะที่เกิดขึ้น ก็เหมือนคุณอาศัยในบ้านที่ใกล้สนามบิน จนคุ้นชินกับเสียงดังของเจ้านกเหล็กนั่นแหละครับ หากมีวันใดวันหนึ่งที่เสียงเครื่องบินเบากว่าปกติ นั่นแหละครับ คุณถึงจะหันกลับมาสนใจมัน แล้วเจ้าสิ่งที่ว่านี้มันก็กำลังเกิดขึ้นในเซลล์ของคุณเช่นเดียวกัน เมื่อร่างกายชื่นชอบความรู้สึกผิด แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ ความรู้สึกผิดนั้นจะมีความอ่อนไหวน้อยลง มันเลยจำเป็นต้องได้รับสิ่งเร้าของอารมณ์ที่รุนแรงขึ้น เพื่อให้มันเปิดการทำงานในครั้งต่อๆไป พูดง่ายๆก็คือ ร่างกายจะเรียกร้องอารมณ์ที่เข้มข้นกว่าเดิม เพื่อให้เกิดความรู้สึกผิดที่เท่าเดิม และทำให้คุณเสพติดต่อความรู้สึกนั้น ด้วยพฤติกรรมของตัวเอง เวลาที่เกิดสิ่งผิดพลาดในชีวิต คุณจะเหมารวมแบบอัตโนมัติทันทีว่ามันเป็นความผิดของคุณ เพราะมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้ว โดยไม่ต้องใช้ความคิดเลยด้วยซ้ำ ไม่ใช่แค่จิตใจจะไม่รู้ตัวว่าคุณแสดงออกในภาวะของการรู้สึกผิด ด้วยวิธีที่คุณพูดหรือพฤติกรรมเท่านั้น แต่ร่างกายของคุณยังต้องการระดับของการรู้สึกผิดที่คุ้นเคยอีกด้วย เพราะนั่นเป็นสิ่งที่คุณเฝ้าฝึกฝนตัวเองมาอย่างยาวนาน คุณเลยรู้สึกผิดเกือบตลอดเวลา เพราะร่างกายของคุณได้กลายเป็นจิตของการรู้สึกผิดไปเสียแล้ว จนเมื่อเกิดเหตุการณ์บางอย่าง เช่น เพื่อนของคุณมาบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษพนักงานในร้านที่หยิบของที่คุณสั่งมาให้แบบผิดๆ คุณจึงได้ตระหนักว่าบุคลิกภาพของคุณได้เปลี่ยนแปลงไปมากเพียงแค่ไหนแล้ว มันคือช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้ คุณจะบอกตัวเองว่า เพื่อนพูดถูกแล้ว ทำไมคุณต้องมาขอโทษสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยล่ะ ทำไมถึงต้องเป็นตัวคุณที่ออกมารับผิดชอบต่อการทำผิดพลาดของคนอื่นๆด้วย คุณจึงกลับมามองตัวเอง คิดย้อนหลังไปในอดีตถึงนิสัย ยอมเป็นคนผิด แล้วก็บอกตัวเองว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะเลิกกล่าวโทษตัวเอง และแก้ตัวกับความผิดพลาด และพฤติกรรมแย่ๆของผู้อื่นเสียที ฉันจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ด้วยการตัดสินใจนั้น คุณก็จะไม่คิดแบบเดิมและสร้างความรู้สึกแบบเดิมอีกแล้ว คุณให้คำมั่นกับตัวเองว่า หากเกิดความลังเลสงสัยใดๆ คุณจะหยุดเจ้าความคิดนั้น และกลับมาจดจำเจตนารมณ์ของตัวเองให้ได้ สองชั่วโมงผ่านไป คุณรู้สึกดีกับตัวเองมาก จนคิดว่า ว้าว นี่มันช่าง work สุดๆ โชคไม่ดีเลยนะครับ เซลล์ในร่างกายของคุณกลับไม่ได้รู้สึกเท่าคุณหรอกนะครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คุณเฝ้าฝึกฝนให้มันร่ำร้องหาโมเลกุลทางอารมณ์ สำหรับกรณีนี้ก็คือการรู้สึกผิด เพื่อที่จะมาเติมเต็มสารเคมีที่มันต้องการ แล้วตอนนี้คุณก็ได้เข้ามาขัดขวางกระแสสารเคมีที่ร่างกายถูกฝึกมา เพื่อให้จดจำและชื่นชอบ ซึ่งการเสพติดอารมณ์ก็ไม่ต่างอะไรกับการติดยาเลย ในตอนแรกคุณต้องการอารมณ์หรือยาเพียงปริมาณเล็กน้อย ร่างกายของคุณก็จะเริ่มอ่อนไหวแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะชินกับปริมาณที่ได้รับ จนเรียกร้องปริมาณที่มากขึ้นเพื่อให้รู้สึกเท่าเดิม การพยายามเปลี่ยนแปลงแพทเทิร์นทางอารมณ์ จึงไม่ต่างอะไรกับการพยายามเลิกยาเสพติดเลย เมื่อเซลล์ในร่างกายไม่ได้รับสัญญาณจากสมองที่เป็นการรู้สึกผิดตามปกติ มันก็จะเริ่มแสดงอาการวิตกกังวล ก่อนหน้านี้ทั้งร่างกายและจิตใจร่วมด้วยช่วยกันสร้างภาวะการเป็นที่เรียกว่าการรู้สึกผิดมาโดยตลอด ต่อเมื่อเจตจำนงของคุณเปลี่ยนไปแล้วด้วยการผลิตความคิดในเชิงบวกมากยิ่งขึ้น แต่ร่างกายยังอยากที่จะรู้สึกแบบเดิมตามที่คุ้นเคย ก็เหมือนสายพานประกอบเครื่องจักรที่ชิ้นส่วนสำคัญขาดหายไป ระบบทั้งหมดก็เลยเกิดการรวนเรจนสายพานหยุดนิ่งในที่สุด เซลล์ทั้งหลายจะออกไปสอดส่องในสมองและจิตใจว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นนี้มันอยู่ตรงไหนกันแน่ ก็เป็นคุณเองไม่ใช่หรือที่ตั้งโปรแกรมการรู้สึกผิดมาโดยตลอด คำสั่งที่ร่างกายและจิตใจที่ปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นไปตามประสงค์และเฝ้าทำตามด้วยความซื่อสัตย์และรู้สึกผิดได้อย่างเป็นอัตโนมัติเป็นธรรมชาติมาหลายต่อหลายปี ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนี่นาและพวกเราก็จะไม่ทนด้วย พวกเราจะขอประท้วง เหล่าเซลล์ทั้งหลายจึงพากันนำสารประท้วงนี้ส่งต่อขึ้นไปยังสมองแต่เซลล์บอกว่าเราจะประท้วงอย่างชาญฉลาดเราจะหลอกสมองให้คิดว่าทุกอย่างเป็นความคิดของเธอเองเราไม่อยากให้เธอรู้ว่ามันมาจากเรา มันจึงส่งข้อความที่ตีตาประทับว่าด่วนที่สุด ส่งตรงมาจากกระดูกสันหลังไปยังพื้นที่สมองส่วนที่ทำหน้าที่คิด เป็นเลนด่วนเพราะข้อความถูกส่งขึ้นไปยังระบบประสาทส่วนกลาง ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ขณะเดียวกัน สารเคมีของการรู้สึกผิดที่ค่อยๆล่อยหลอลงไปจากร่างกาย เพราะคุณไม่ได้คิดในแบบเดิม รู้สึกในแบบเดิมอีกแล้ว ซึ่งการลดระดับนี้ก็ไม่ได้หลุดรอดสายตาของเครื่องมือตรวจวัดที่เรียกว่าต่อมไฮโปทาลามัส ที่จะส่งสัญญาณเตือนพร้อมสารที่บอกว่า สารเคมีที่เราชอบตัวนี้ลดต่ำลงมากแล้ว เราจะต้องสร้างมันขึ้นมาเพิ่ม ต่อมไฮโปทาลามัสส่งสัญญาณไปยังสมองส่วนคิด หรือ thinking brain เพื่อให้มันย้อนกลับไปยังเส้นทางที่คุ้นเคย ตรงนี้เรียกว่าเลนช้า เพราะต้องใช้เวลานานกว่าที่สารเคมีจะไหลเวียนไปในกระแสเลือด ร่างกายอยากให้คุณกลับไปหาสารเคมีที่คุ้นเคย ดังนั้นมันจึงส่งอิทธิพลบางอย่างเพื่อให้คุณคิดในแบบที่เป็นนิสัยเก่า ทั้งเลนด่วนและเลนช้าจากการตอบสนองของเซลล์เกิดขึ้นพร้อมๆกัน และในเวลาต่อมา คุณก็จะเริ่มได้ยินเสียงความคิดต่างๆ ในทำนองต่อต้านการเปลี่ยนแปลง อาทิเช่น วันนี้คุณเหนื่อยจัง ไว้ทำวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน หรือ ไว้ค่อยทำวันพรุ่งนี้ที่เป็นวันมหาฤกษ์ดีกว่า หรือ ไว้ทำวันหลังดีกว่า และประโยคเด็ดที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ รู้สึกว่าทำแล้วเหมือนมันไม่ค่อยจะใช่ หากความคิดในหัวที่ว่ายังไม่อาจหยุดยั้งคุณเอาไว้ได้ ร่างกายและจิตใจของคุณก็จะพยายามเข้าควบคุมเป็นครั้งที่สอง เมื่อไหร่ที่พอหาช่องว่างได้นิดหน่อย ความคิดประเภทนี้ก็จะเกิดขึ้น เช่น มันโอเคที่จะรู้สึกแย่ๆบ้างในตอนนี้ เพราะนี่เป็นความผิดของพ่อนี่นา หรือไม่รู้สึกแย่บ้างหรือไงกับสิ่งที่เคยทำไว้ในอดีต หรือจำไม่ได้หรือไงว่าทำไมแกเป็นแบบนี้ หรือดูแกสิ แกมันเละตุ้มเป๊ะ อ่อนแอ น่าสมเพช ชีวิตแกคือความล้มเหลว หรือแกเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก หรือแกก็เป็นเหมือนแม่ แค่เลิกทำเอง ง่ายจะตายไป เห็นไหมครับ ระหว่างที่คุณเริ่มคิดถึงสิ่งต่างๆที่เลวร้าย ร่างกายก็ล่อลวงให้จิตใจหวนคืนกลับไปยังสภาวะไร้สติที่มันจดจำแบบไม่รู้ตัวมาก่อนแล้ว ในแง่ของเหตุและผล สิ่งต่างๆช่างดูเหมือนไร้สาระ แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ในระดับที่คุณไม่รู้ตัว คุณเองนั่นแหละ รู้สึกดีที่ได้รู้สึกแย่ ชั่วขณะที่เราฟังเสียงในหัวและเริ่มเชื่อความคิดที่เกิดขึ้นทั้งตอบสนองไปตามอารมณ์ที่คุ้นเคยคุณก็จะเกิดภาวะความจำเสื่อมชั่วคราวหลงลืมความตั้งใจเริ่มแรกไปเสียสิ้น เรื่องน่าขันก็คือเราเริ่มที่จะเชื่อสิ่งที่ร่างกายบอกสมองเพื่อให้มาบอกเราอีกต่อและเราก็จะค่อยๆจมลงกลับไปสู่โปรแกรมอัตโนมัติและกลายเป็นตัวตนเดิมในที่สุด พวกเราส่วนใหญ่จะสามารถเชื่อมโยงสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เข้ากับนิสัยอะไรก็ได้ที่เราพยายามจะเปลี่ยนแปลงมันไม่ว่าจะเป็นการติดบุหรี่ช็อกโกแลตแอลกอฮอล์ช้อปปิ้งการพนันกัดเล็บและนิสัยอื่นๆเมื่อเกิดภาวะการติดแล้วหากเราพยายามเปลี่ยนมันก็จะเกิดจลาจลย่อมๆระหว่างร่างกายและจิตใจของเราตามตัวอย่างที่เพิ่งเล่าไป เมื่อเราพ่ายแพ้ต่อแรงกระตุ้นดังกล่าวเราก็จะสร้างผลลัพธ์เดิมๆให้แก่ชีวิตอย่างไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย หากคุณปรารถนาการเปลี่ยนแปลงจงอย่าใช้และจงอย่าเชื่อความรู้สึกคุ้นเคยให้เป็นดั่งเครื่องมือชี้วัดในสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำมันไม่เคยเป็นเรื่องง่ายเพราะเราเก่งมากๆที่จะกล่อมตัวเองให้ออกจากเส้นทางเพื่อการเจริญก้าวหน้าของตัวเองอีกซะด้วย นั่นย่อมไม่มีทางเลยที่ทำให้คุณมองเห็นโลกแห่งความเป็นไปได้ใหม่นอกจากผลลัพธ์ในแง่ลบจากอดีต หากเรายินยอมให้ความคิดและความรู้สึกเดิมๆมีพลังที่คอยควบคุมเรามาได้อยู่ตลอด ต่อไปเรามาพูดกันถึงความช่วยเหลือห่างออกไปแค่อีกความคิดเดียวเท่านั้น อย่างที่แจ้งไว้ว่าการฝืนความต้องการเดิมของร่างกายเพื่อกลับไปในรูปแบบเดิมๆอันไม่ส่งเสริมคุณย่อมไม่ใช่งานง่ายๆแต่คุณกำลังจะได้รู้วิธีการแล้วล่ะครับ นั่นก็คือมันจำเป็นที่จะต้องเลิกจดจำอารมณ์ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพคุณและสร้างเงื่อนไขเพื่อให้ร่างกายกลายเป็นจิตดวงใหม่ บางคนอาจพบว่าค่อนข้างหมดหวังเมื่อได้ตระหนักว่าสารเคมีของอารมณ์นั้นได้ครอบครองร่างกายจนเราเคลื่อนไปสู่ภาวะของการเป็นความโกรธการริษยาการต่อต้านความเศร้าและอื่นๆกลายเป็นโปรแกรมที่ถูกฝังไว้ในจิตใต้สำนึกของเรา แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับเนื้อหาต่อๆไปเราจะค่อยๆจัดการเปลี่ยนแปลงมันไปพร้อมๆกัน การเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพนั้นเกี่ยวข้องโดยตรงและเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งต่อความรู้สึกที่คุณได้จดจำเอาไว้และก็เหมือนกับความรู้สึกในแง่ลบที่ถูกฝังไว้ในระบบปฏิบัติการของเราในจิตใต้สำนึก คุณเองก็สามารถเปลี่ยนมันไปสู่ความรู้สึกในแง่บวกได้ไม่แตกต่างกัน สุดท้ายนี้ความคิดในแง่บวกอาจไม่สามารถเอาชนะความรู้สึกลบในจิตใต้สำนึกได้ด้วยตัวของมันเอง ที่จุดหนึ่งของเวลาเราทุกคนคงประกาศว่าฉันอยากมีความสุข แต่มันจะไม่เป็นแบบนั้น ตราบเท่าที่ร่างกายยังคงถูกโปรแกรมให้รู้สึกผิด โศกเศร้าหรือวิตกกังวล จิตสำนึกและจิตอันมีสติปัญญา มีเหตุผลที่มันต้องการความสุข แต่ร่างกายกลับถูกโปรแกรมให้เป็นอย่างอื่นมาหลายปีดีดัก เรายืนกรานว่าอยากเปลี่ยนมันไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวเรา แต่ในระดับของร่างกายกลับไม่สามารถนำพาความรู้สึกสุขที่แท้จริงได้เลย นั่นเป็นเพราะร่างกายและจิตใจไม่ได้ทำงานไปด้วยกัน จิตสำนึกต้องการบางอย่าง แต่ร่างกายต้องการความคุ้นเคยที่ทุ่มเทมาเป็นเวลาหลายปี จนมันสร้างสภาวะการเป็นได้อย่างอัตโนมัติ พูดได้ว่าเมื่อจิตใต้สำนึกไม่มีความสุข ร่างกายก็ถูกสร้างเงื่อนไขให้ไม่มีความสุข มันรู้วิธีการไม่มีความสุขง่ายกว่าอย่างอื่นมากนัก และทำได้โดยไม่ผ่านการคิดเลยด้วยซ้ำ ว่าแต่แล้วจิตสำนึกจะเข้าควบคุมทัศนคติในจิตใต้สำนึกได้อย่างไรกันล่ะ บางคนอาจยืนกรานว่าการคิดบวกคือคำตอบ ซึ่งผมขอบอกให้ชัดเจนเลยนะครับว่าการคิดบวกเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เคย work หรอกนะครับ เราผู้คนที่คิดบวกนั้นมีความคิดลบมาแทบตลอดชีวิต และเมื่อเขาพยายามที่จะคิดบวก มันคือการกระโดดไปอยู่อีกขั้วด้วยการพยายามแทนที่สิ่งที่เขารู้สึกอยู่ภายใน เขาใช้จิตสำนึกในการคิดเช่นนั้น แต่สิ่งที่เขาเป็นจริงๆนั้นช่างตรงข้าม เมื่อจิตใจและร่างกายอยู่ด้านตรงข้ามกัน ย่อมไม่มีทางเลยที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เอาละครับ จบเนื้อหา อี พี นี้แล้วนะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามเนื้อหาได้ใหม่ในครั้งถัดไป ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ